ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกียนทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox Map Coding Simulator กันนะครับ map นี้ก็จะเป็น map แบบการเขียนโค้ดอะไรอย่างนี้ พอเราเข้ามาในแบบนะ
อย่าเป็นแฮกเกอร์
เออใช่ ผมจะมาเป็นแฮกเกอร์นะครับ คือผมไม่ได้จะเขียนโค้ดหรอก วันนี้ผมจะมาเป็นแฮกเกอร์ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ คือเข้าไปในบ้านคนอื่นนะครับ ไปเลย สตีฟ เราต้องมาอะไรเนี่ย get job to learn earth อะไร reward อะไรเนี่ย คือเราต้องเอางานเพื่อที่จะเอารางวัล Quantum you can craft with them with meteor คือเราสามารถมัน craft มันได้จากอุกกาบาต ว้าว ไปสตีฟนายจะให้ฉันทำอะไร งานแรกของนายคือการเขียนโค้ดภาษารัว โอเค ได้เลย ไป
ไปเลย
หลังจากเรารับงานมาแล้วครับ เราก็ต้องไปที่ออฟฟิศของเราแล้วกันนะครับ ไปเลย ไม่ลีลา
โอ้
โอ้ย เราเป็น CEO เลยเพิ่งรู้เนี่ยเขียนกันเลย เดี๋ยวต้องกดนี่เหรอ รัวอ๋อนี่ไง คลิก อ๋อ A อ๋อ การเล่นก็คืออย่างนี้เอง ก็คือกดปุ่ม ซึ่งผมว่าคิดว่ามันค่อนข้างยาก
แฮกเกอร์
ปุ่ม
ตามโปรแกรม
ปุ่ม <laughs> งานเราเสร็จแล้วนะครับ
แบบนี้ไปแฮกธนาคารได้นะ
แล้วทำอะไรต่อ ลบเราแก้บั๊กนะครับ ไป save เลย โอเค โปรแกรมรัว ขายได้30 บาท ไป โอเคครับ ไป เราต้องไปที่ Google ไม่ใช่ Google นะครับ Google ครับ ไป เราไป Google กันเลย
ว้าว
ผมก็มาที่ Google นะครับ ไป มาคุยกับใคร สตีฟนี่เหรอ เอาละคุณ ผมทำงานเสร็จแล้วครับ เอาละตอนนี้เสร็จงานแล้ว นี่คือ step แรก ไปเลย ไปไหนต่อ ไปที่
อะไร
NFT มาทำอะไรอ่ะ มาซุ่ม NFT ของตัวเอง ได้เลย
ว้า
เจ๊ตังค์ไม่พอไม่พอวะไปดิ เฮ้ย มาถึงก็ได้8%นะครับก็
เขียนปี
ไม่ได้อะไรครับไม่ได้ครับบ้าผมก็ได้ใช้ NFT รูปหมาไปแล้วครับไป เราต้องทำอะไรต่อวะ ไปคุยกับสตีฟเหรอ
น่าจะให้เราไปหาตังค์ต่อ
อ๋อใช่
มั้ง
Dog NFT เราต้องปริ้น อะไรคือการปริ้น Dog NFT วะเราจะเกียน
ว่า
ไปไม่รู้ลองทำดู ลองมามันน่าจะเป็นการส่งก็ได้ลองมาดูสิ ใช่ไหม ใช่นี่ไง โอเคครับผม เสร็จจอบแล้วเราต้องไปที่ Google อีกแล้วนะครับผม เราสามารถไปดูบริษัทเพื่อนได้ไหม อยากไปดูของ คุณอ้ำจังเลยครับ
อืมเฮ้ย อันนี้
Meteor มา ต่อไป ให้เก็บเพชรให้ได้50แล้วจะไปหาเพชรได้จากไหน
เฮ้ย ไม่ได้โอ้ใส่หัวโอ้ ใส่หัว
<laughs> อะไรวะน่ะ
เดี๋ยว อย่าง
จะบอกว่าโชคดีหรือโชคร้ายดีวะ
เกือบจะโชคดี
ฉันต้องการ a lot of money
โอ้ยเกือบตาย
ผมอ่านมาเขาบอกว่าเราสามารถเก็บอุกกาบาตไปแลกอะไรได้ก็ไม่รู้เนี่ย ผมก็อยากลองแลกดูว่ามันเป็นอะไรบางทีมันอาจจะมีประโยชน์
ราคาดีแน่
เย่งานของเราเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ขี้เกียจเก็บแล้วไป นี่ไงเราสามารถคราฟได้อย่าคราฟไม่พอ
โอ้
เอาไว้ก่อน
ไปละ
ให้เราปริ้น3 NFT ผมว่าผมไปจ้างโปรแกรมเมอร์ก่อนดีกว่าครับมาจ้างโปรแกรมเมอร์ 2,000 ไป นี่ครับโปรแกรมเมอร์สาวของเรานะครับ
Wow.
เราสามารถขอแลกได้ แต่เราเอาเงินไปส่งก่อนดีกว่า
โอเค
มาตุบเลย ของที่ออกคือ โอ้ได้ระดับ 15% ก็ดีอยู่ แล้วก็ได้ของเค็มๆนะครับ แล้วก็ต้องไปหาเงินต่อ เราต้องไปขายได้ไหม นี่นะ Equip Base โอ้มันใส่ได้กี่อย่างแล้วนะ นี่ไงขายได้60 บาท ตอนนี้ได้มา90 บาทนะครับมา ได้เวลาที่ผมจะเขียนมากนะครับผมเป็นแบบโปรแกรมเมอร์มืออาชีพไป E S Z C C โอ้โห เกมนี้แบบมันมากครับทุกคนต้องมานั่งกดปุ่มคีย์บอร์ดใช่ไหมคุณอ้ำ มันจะต้องมาแก้บ้างอีกมาเซฟ นี่ไง โอเคเงินรอบนี้ผมเงินพอแล้วผมก็จะเอา quest ไปส่งให้สตีฟได้แล้วนะครับ มาที่ NFT เพื่อมาสุ่มกันดีกว่า เลขที่ออกเรียบร้อยเคมเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไร quest เราเสร็จแล้วนะครับ มันสามารถใส่ได้สูงสุด5ตัวนี่หว่า ก็ดี
เหมือนเจ้าอะไรเจ้าหนึ่งอะ
ใช่เลยเหมือนคุณเลยนะแต่มันไม่ใช่หรอก มันบอกให้ทำอะไรอ่ะ โอ้นี่สองสต็อก อ๋อให้เรา เขาเรียกไงให้เราเล่นหุ้นเหรอ ดูเกิลแล้วดูเกิลอยู่ไหนก็อยู่นี่นี่หว่า งั้นต้องทำไง มันใช่ที่เนี่ย ชัวร์ 100%
โอเค
นี่ไง มันได้สูงสุดแค่นี้เหรอไม่เป็นไร เราซื้อได้เราได้แหละ อ๋อ
2,000 years later.
โอเคนะทุกคนหลังจากที่ผมฟาร์มมันเป็นระยะเวลาสักประมาณ200ปีได้ครับตอนนี้ผมก็เสร็จ quest ไปที่เรียบร้อยแล้วเป็น quest ที่โคตรนานเลยนะครับ แล้วต้องไปไหนต่ออ๋อใช่ต้องไปบริษัท Google นะครับ
Google
Yes sir Google ไปคุยกับสตีฟนะครับ คือระหว่างที่ผม ตัดไปนี่คือมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมาครับ แบบบอกตรงเลยผมไปอัปเกรด PC มา ด้วยใช่ แล้ว ทำไมผมไม่รับ quest มาจากสตีฟเลยวะ อะไรเนี่ยให้เก็บอุกกาบาต1ลูก ดูท่าน่าจะนานอยู่ ถ้าอย่างนั้นตัดจบเลยแล้วกัน
Huh?
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับผมน่าจะทำ EP 2 ต่อนะใช่ถ้ายอดวิวมันดีอ่ะผมก็ว่าจะทำ EP 2 ต่อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับจากเกียนทีวี บาย